ทองคำ นะครับก็ทำได้สำเร็จนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้นระยะกลางตอนนี้เรียบร้อยแล้วแต่ชาวดอยนะครับอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งราคา สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราก็มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มทองคำกันนะครับที่มันจะเกิดขึ้นในอาทิตย์นี้นะครับในช่วงของวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับซึ่งสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามนะครับเราก็จะมีการ วางแผนการซื้อทองคำให้นะครับทั้งที่เป็น Gold Spot ยู เอส ดี ต่อออนนะครับหรือว่าจะเป็น XAUUSD หรือจะเป็นทองแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ก็ตามนะครับ สามารถนำไปใช้ปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจในการลงทุนทองคำได้นะครับคลิปดีๆครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะถามมาคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเค เมื่อวันศุกร์นะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ประกาศเตือนเอาไว้กับสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี นะครับสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยเขาก็จะทราบก่อนนะครับก็ให้ระวังด่านทองคำเนี่ยที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญให้ดีนะครับเพราะทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ดีดตัวขึ้นนะครับแล้วก็ไปทดสอบด่านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับเนื่องจากว่าณเวลานั้นเนี่ยนะครับเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันเสียสมดุลต่อเนื่องนะครับทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับย้ายตำแหน่งมารออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ ให้บทความไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ลองอดูนะครับเผื่อใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ก็แจ้งมาได้นะอ่าประมาณนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับก็ปรากฏว่าทองคำ นะครับก็ทำได้สำเร็จนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้นระยะกลางตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นแล้วประกาศให้ทั่วกันนะครับว่า โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์เติ้งครับบอกว่า ทองคำครับมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตลาดทองคำนะครับก็ไปปิดตลาดได้ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับพร้อมค่าเงินบาทที่ สา สิบห้าจุดสองเก้า บาทต่อดอลลาร์นะครับ ในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์นะครับ ก็มาปิดตลาดประมาณ สามหมื่นสองพัน จนถึง สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ถ้าเกิดใครยังจำกันได้คลิปที่แล้วเนี่ย ผมบอกแล้วว่าให้ระมัดระวังบาทแข็งให้ดีนะครับ ก็ที่ผ่านมาวันศุกร์นะครับ ทองค่าเงินบาทมันก็แข็งนะครับทำให้มีช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับ ราคาทองคำแท่งออนไลน์ก็ จุดห้า นะครับ มันสามารถปรับตัวลงไปเนี่ยลึกได้ถึงประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้รู้แล้วนะว่าทองคำมันได้เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ชาวดอยนะครับอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ใน สองสาม วันนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วอาจารย์เติ้งเนี่ยกล้าฟันธงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าทองคำเนี่ยนะครับมันจะออกมาในรูปแบบของ sideway up นะครับ ก็คือการย่อตัวลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับ แต่ไอการย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับ คนที่ติดดอยอยู่ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน เพราะว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญ หนึ่งเก้าศูนย์สอง นะครับ ถ้าเกิดในวันจันทร์อังคารพุธ ทองคำ มีการย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมเสมอเนี่ยนะครับ แล้วมันจะดีดตัวขึ้นต่อ นั่นแปลว่าถ้ามันย่อตัวลงตามธรรมเนียมจริง มันจะต้องย่อไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญ นั่นแปลว่าในขณะที่ตอนนี้เนี่ยทองคำวิ่งป้วนเปี้ยนที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า นะครับ ถ้ามันถอยลงมาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า โอเค ย่อลงมาแบบนี้สามารถทยอยเข้าซื้อบายเก็บได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทองคำเนี่ยมันหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญลงไปได้นะครับ ให้นักลงทุนทองคำเนี่ยรู้ไว้เลยว่าเราโดนตลาดทองคำสับขาหลอกอีกรอบหนึ่งนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดทองคำนะครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญได้ในรอบนี้นะครับ ทองคำลงลึกแน่นอนนะครับ แต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราฟังกันไปเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นแล้วครับในช่วง สองสาม วันนี้นะ เอ่อแนะนำส่วนตัวว่า เน้นฝั่งเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าย่อลงมาทยอยซื้อนะ เป้าหมายกำไรขาขึ้นในช่วง สองสาม วันแรกครับ ก็จะอยู่ที่กรอบราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ นี่คือกรอบแรก แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ยในกรอบที่สอง แล้วกรอบสุดท้ายครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญในกรอบที่สามนะครับ จำกันได้ไหมทุกๆคลิปเนี่ยผมจะบอกว่า จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวครับ อยู่ที่ตำแหน่งราคา ห หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ นั่นก็แปลว่าด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับ เป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาว ถ้ามันเกิดผ่านขึ้นไปได้ มันจะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นแล้ว ทองคำเนี่ยจะกลายเป็นขาขึ้นเต็มตัว จะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นหัวใจหลักเลยนะครับ ถึงแม้วันนี้จะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางแล้วนะครับ แล้วขึ้นต่อขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดยังไม่ผ่านด่าน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ทองคำมีโอกาสที่จะถูกตบกลับลงมาได้ทุกเมื่อนะครับ สมมุติก่อน สมมติถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถตีด่าน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญขึ้นไปได้ โอเค ทองคำมันก็เปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะยาว กลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ เป้าหมายกำไรต่อไปเนี่ยมันก็จะวิ่งไปป้วนเปี้ยนที่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึง สองพัน เหรียญนะครับ อันนี้คงไม่น่าพลาด แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า มันยังผ่านขึ้นไปไม่ได้นะครับ แล้วย่อตัวลงมาเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญด้วยนะครับ บอกไปแล้วว่าอันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะทองคำเนี่ยมันจะสามารถลงต่อได้แบบลึกๆเลยนะครับ โดยเป้าหมายแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เหรียญในกรอบแรกนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญในกรอบที่สองนะครับ อ่ะ จบในภาพรวมนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการเข้าซื้อขายรายย่อยกันบ้างนะครับสำหรับคนที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับ เพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือติดดอยอยู่ตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อนะ ก็ให้รอทองคำย่อตัวลงมาก่อนนะครับ หรือว่าให้ตั้งเปิดซื้อ buy limit รอเอาไว้นะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยหก หนึ่งแปดเก้าหก แล้วก็ หนึ่งแปดแปดสอง นะครับ ก็ ตั้งเปิดซื้อ buy limit รอไว้ตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันน่าจะลงมาแล้วเด้งขึ้นไปนะครับ อีกอันหนึ่งครับ ให้ตั้งเปิดซื้อ buy stop รอนะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ไม้แรกนะ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกันไปที่ราคา หนึ่งเก้าสองห้า จนถึง หนึ่งเก้าสองเจ็ด ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกันไปที่ราคา หนึ่งเก้าสามหนึ่ง จนถึง หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อที่ หนึ่งเก้าสามสาม นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกันไปที่ราคา หนึ่งเก้าสามแปด จนถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกันไปที่ราคา หนึ่งเก้าสี่ห้า จนถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แล้วก็มาที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ที่ราคา หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกันไปที่ราคา หนึ่งเก้าห้าสาม จนถึง หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ สำหรับคนที่ต้องการเปิดขาย sell นะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะครับก็ให้ตั้งเปิดขาย sell stop รอไว้เลยนะครับไม้แรกเนี่ยที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะครับหลุดลงไปได้ก็รอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งสอง จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์หก จนถึง หนึ่งเก้าศูนย์แปด ไม้ที่สามครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดเก้าเก้า จนถึง หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไม้ที่สี่ครับตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดเก้าสอง จนถึง หนึ่งแปดเก้าสี่ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับตั้งเปิดขาย sell stop ที่ราคา หนึ่งแปดเก้าสี่ นะครับหลุดลงไปได้รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งแปดแปดห้า จนถึง หนึ่งแปดแปดเจ็ด ได้เลยนะครับ สรุปคำแนะนำวันนี้นะครับเมื่อกี้ก็เกริ่นไปแล้วนะว่าเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับทองคำมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับและมันเพิ่งเริ่มเปลี่ยนเทรนนะแน่นอนมันจะต้องมีการย่อตัวลงมาตามธรรมเนียมนะครับซึ่งพอมันย่อลงมาแล้วนะครับก็สามารถที่จะทยอยเปิดซื้อ buy ได้เลยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยในช่วง สองสาม วันแรกนี้นะครับให้เน้นฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับตราบใดที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญได้อยู่นะครับยังมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสที่จะขยับตัวขึ้นต่อได้อีกระลอกหนึ่งนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดทองคำครับมันเกิดพลิกเกมสับขาหลอกเรานะครับเป็นให้เป็นงงไก่ตาแตกเนี่ยนะครับหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญลงมาได้นะครับอันนี้ก็ต้องยอมแพ้ตลาดเหมือนกันนะครับถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญลงมาได้ในรอบนี้นะครับส่งสัญญาณว่าทองคำครับจะปรับลงลึกแล้วก็ลงแรงนะครับก็ยอมแพ้ไปนะครับแล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell ตามน้ำลงไปก่อนนะครับ โอเคจบสำหรับ Gold Spot หรือว่า XAUUSD นะครับ ในส่วนของคนที่เล่นทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็จากคราวที่แล้วนะครับก็ยังไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะครับทองคำแท่งนะครับก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่ตอนนี้นะครับตราบใดที่ทองคำแท่งเนี่ยมันยังไม่สามารถ rebound ขึ้นไปเนี่ยผ่านด่านราคา สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทได้นะครับก็ยังมองว่าทองคำแท่ง เก้าจุดห้า ครับยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ กับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับฟุกจริงๆครับอาจจะลงได้ถึง สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับแต่สมมุติถ้าอาทิตย์นี้นะครับ ราคาทองคำนะครับมันสามารถที่จะเด้ง rebound เนี่ยผ่านด่าน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้นะครับให้ลองเสี่ยงเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปก่อนนะครับเป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามหมื่นสอง พันหนึ่งร้อยแปดสิบ จนถึง สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แล้วเกิดทองคำเนี่ยมันสามารถผ่านด่าน สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปอีกไม้หนึ่งนะครับ เป้าหมายกำลังจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยสามสิบ จนถึง สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททอง แต่ถ้าเกิดเกมมันพลิกลงนะครับ ทองคำนะครับมันยังไม่สามารถที่จะดีดตัวขึ้นไปได้นะ แต่กลับร่วงลงมานะครับ หลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทลงมาได้นะครับ เสี่ยงเปิดขาย sell ตามลงมาก่อนนะครับ เป้าหมายกำไรจะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อบาททอง และเดือทองคำครับ มันสามารถหลุดต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทลงมาได้อีกนะครับ เสี่ยงเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ เป้าหมายกำไรนะครับจะลงต่อไปที่ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ โอเค ก็จบนะครับทั้งทองคำ Gold Spot XAU แล้วก็ทองคำแท่งออนไลน์ก็ หกจุดห้า นะครับ ก็คงมีแค่นี้สำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เพิ่มเติมยังไงครับ เดี๋ยวเราอาจจะกลับมาเจอกันในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ไม่พุธก็พฤหัส ไม่พฤหัสก็ศุกร์นะครับ ยังไงหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมกลับเข้ามาสองครั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้แล้วกันนะครับ พอผมอัดคลิปลงมาปั๊บนะครับ จะได้ฟังกันทันท่วงทีนะครับ เจอกันใหม่ครับสำหรับสวัสดีครับ